ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับ ห้อง บ้านบอนสีเทพ นะครับ ครูต้องตาฟาร์มครับวันนี้จะมาดู บอนสีอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นบอนสีทรงใบไผ่ นะครับทรงใบไผ่ วันนี้จะมาแนะนำด้วยกันสอง สองชื่อด้วยกันสองต้นด้วยกันนะครับ ต้นแรกที่จะแนะนำวันนี้ก็คืออันแรกครับอันนี้เป็น บอนสีเขาเรียกว่า นะครับยาวนะครับ เป็นตับของขุนแผนนะครับเขาเรียกว่า ดาบฟ้าฟื้นนะครับ ดาบฟ้าฟื้นนะครับดาบฟ้าฟื้นของเขาจะออก เป็นชมพูอมม่วงหน่อยนะครับ ขอบใบก็จะเป็นสีเขียว นะครับขอบใบเป็นสีเขียวแล้วก็มีความยาวมีดดาบนะครับก็เลยเรียกว่าดาบฟ้าฟื้นนะครับ ดาบฟ้าฟื้นนะครับดูครับ นี่ครับ นะครับมีความยาวขึ้นมาแล้วก็มีใบอมม่วงนะครับแล้วก็จะมี อันนี้กำลังแตกหลอดขึ้นมาใหม่ นะครับ เป็นดาบฟ้าฟื้นนะครับ ในตับของขุนแผนนะครับ ดาบฟ้าฟื้น วี เอส กับ ตับของสามก๊กบ้างครับ สามก๊กก็อยู่ใกล้ๆกันเห็นไหมครับนะครับความแตกต่างของเขาจะสีเข้มกว่า นะครับอันนี้ก็เรียกว่าง้าวกวนอู ง้าวกวนอูนะครับ นี่ครับ เขาจะสั้นๆจะสีเข้มกว่า กับดาบฟ้าฟื้นจะยาวนะครับนี่ตับขุนแผนนะครับ ขุนแผนสู้กับจีนมาดูครับอันนี้เป็น เห็นไหมครับ ดาบฟ้าฟื้น อยู่นี่แล้วก็เจอกับ ง้าวกวนอูนะครับ ครับลักษณะของง้าวกวนอูนะครับก็จะมีใบ ออกสีแดงนะครับ ออกสีแดงเลือดเลือดหมูเลยนะครับแล้วก็ออกชมพูเข้มกว่า นะครับเข้มกว่าขอบใบสีเขียวคล้ายๆกันนะครับเห็นไหมครับ ขอบใบสีเขียวคล้ายๆกันนะ นะครับอันนี้ก็ วันนี้ก็มาดูมาชมได้นะครับอยากดูตัวจริงๆนะครับ ที่ บ้านบอนสีเทพนะครับครูต้องตาฟาร์มได้เลยนะครับ ครับผมครับวันนี้ก็ แนะนำนะครับบอนสีนะครับบอนสีตับของสามก๊กแล้วก็ของขุนแผนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ